ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนไอเดียในหัวให้กลายเป็นโค้ดที่ใช้งานได้จริง ๆ แค่พูดออกมาเป็นภาษาธรรมดาธรรมดาได้ มันจะเจ๋งขนาดไหน ซึ่งโลกของการเขียนโค้ดด้วย AI เนี่ยกำลังทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็นจริงขึ้นมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงกัน เขาเรียกกันว่า vibe coding ครับ พูดง่ายๆก็คือการใช้ภาษาที่เราคุยกันเนี่ยแหละ ไปสั่งให้ AI สร้างโค้ดขึ้นมาให้เลย มันคือโมเมนต์มหัศจรรย์สำหรับคนทำโปรแกรมเลยนะครับ เหมือนเรามีเวทมนต์แล้วก็เสกโปรแกรมขึ้นมาได้จริง ๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการพัฒนาซอฟต์แวร์เลย แล้วเวทมนต์ที่ว่าเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน ก็คือจากไอเดียที่เพิ่งแวบเข้ามาในหัวเมื่อกี้ กลายเป็นโค้ดที่เอาไปใช้ได้เลยในไม่กี่วินาที จุดขายของมันก็คือความเร็วและความง่ายเนี่ยแหละครับ ที่มันเปลี่ยนความคิดของเราให้กลายเป็นแอปที่จับต้องได้ในพริบตาเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคำถามที่น่าคิดมากๆก็คือ ไอ้เวทมนต์ที่มันดูสุดยอดขนาดนี้เนี่ย มันจะป้องกันตัวเองได้ยังไง และจากจุดนี้แหละครับ ที่เราจะเปลี่ยนโหมดจากความตื่นเต้น มาเป็นการวิเคราะห์แบบเจาะลึกกัน เพื่อดูว่าเบื้องหลังความว้าว มันมีอะไรซ่อนอยู่ เรากำลังพูดถึงความเสี่ยงที่น่ากลัวมากที่เรียกว่าการลอกเลียนแบบครับ นี่คือปัญหาใหญ่เลยที่สตาร์ทอัพตัวเล็กๆ ต้องเจอ คือนวัตกรรมที่คิดค้นมาแทบตายกำลังถูกคุกคามโดยคู่แข่งที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่มีทั้งเงินทุนและทรัพยากรมากกว่า แล้วก็พร้อมที่จะลอกฟีเจอร์เด็ดๆ ของเราไปได้แบบสบายๆเลย เพราะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ฟังก์ชันหลักๆ ของเครื่องมือพวกนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันลอกกันง่ายมากสำหรับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ ซึ่งมันก็เลยทำให้สตาร์ทอัพที่เป็นคนริเริ่มไอเดียพวกนี้ สร้างความได้เปรียบในระยะยาวได้ยากมากๆ เลยครับ แล้วทำไมคูเมืองหรือปราการป้องกันธุรกิจของบริษัทเหล่านี้ มันถึงได้ดูเปราะบางนักล่ะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละชั้นเลยครับว่าทำไมบริษัทที่ดูเจ๋งๆ พวกนี้ ถึงได้อ่อนแอต่อการถูกลอกเลียนแบบได้ง่ายขนาดนี้ โอเค ช่องโหว่หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ 3 ข้อ อย่างแรกเลยคือ เครื่องมือพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้สร้างเทคโนโลยีหลักขึ้นมาเอง แต่ไปพึ่งพาโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือ LLM ของเจ้าใหญ่อย่าง OpenAI หรือ Google อีกที อย่างที่ 2 คือส่วนของหน้าตาโปรแกรมหรือที่เรียกกันว่า Front End ซึ่งเป็นส่วนที่ลอกได้ง่ายที่สุดเลยครับ และข้อสุดท้ายที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ ไอ้โมเมนต์มหัศจรรย์ที่เป็นจุดขายหลักนั่นแหละ ดันเป็นฟีเจอร์ที่ถูกลอกเลียนแบบได้ง่ายที่สุดซะงั้น เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองดูตัวเลขนี้ครับ 80 ล้านดอลลาร์ ย้ำอีกทีนะครับ 80 ล้าน นี่คือเงินที่บริษัท Wix ยอมจ่ายเพื่อซื้อกิจการสตาร์ทอัพที่ชื่อ Base 44 ไปเลยนะครับ ซึ่งมันบอกเราได้ชัดเจนเลยว่าเดิมพันในเกมนี้มันสูงขนาดไหน แล้วลองฟังคำพูดของผู้ก่อตั้ง Base 44 เองดูนะครับ เขาบอกว่าทุกฟีเจอร์ที่เราปล่อยออกมา เรารู้อยู่แก่ใจเลยว่าคู่แข่งจะใช้เวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ หรือไม่กี่เดือนในการลอก คือมันเหมือนเป็นเกมวิ่งไล่จับเลยครับ ออกของใหม่ตุ๊บเดียวก็โดนก๊อปปี้ปั๊บ แรงกดดันมันมหาศาลจริงๆ พอเห็นปัญหาชัดเจนขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วทางออกล่ะ จะสร้างคูเมืองที่ว่าเนี่ยให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาได้ยังไง เรามาดูแนวทางกันดีกว่าครับว่า จะทำยังไงให้ธุรกิจมันไปต่อได้แบบยั่งยืน คือมันต่างกันชัดเจนมากครับ ระหว่างปราการที่อ่อนแอ กับปราการที่แข็งแกร่ง ฝั่งที่อ่อนแอก็เหมือนสร้างบ้านสวยๆ บนที่ดินของคนอื่นครับ คือหน้าบ้านดูดีมาก แต่โครงสร้างหลักๆ พึ่งพาเทคโนโลยีของคนอื่นเขาหมดเลย แบบนี้มันก็ลอกง่ายสิครับ ในขณะที่ปราการที่แข็งแกร่งจริงๆ เนี่ย มันคือการสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเอง ขุดเสาเข็มเอง วางรากฐานเอง มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ แบบนี้สิครับ ถึงจะเรียกว่าของจริง แล้วถ้าจะสร้างให้มันแข็งแกร่งล่ะ ต้องทำยังไงบ้าง ข้อแรกเลยคือ สร้างเทคโนโลยีหลังบ้านที่มันซับซ้อนและลอกเลียนแบบได้ยากมากๆ ข้อ 2 คือ เจาะตลาดเฉพาะกลุ่มไปเลยครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านที่ต้องใช้ความรู้ลึกซึ้งจริง ๆ และสุดท้ายคือ ต้องมีฟีเจอร์ที่มันมากกว่าแค่การสร้างโค้ดธรรมดาธรรมดา เช่น มีระบบฐานข้อมูล หรือระบบจัดการผู้ใช้เป็นของตัวเองไปเลย ทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่บทสรุปที่ค่อนข้างชัดเจนครับ มันคือทางเลือกระหว่างความเป็นกับความตายเลยสำหรับสตาร์ทอัพในวงการนี้ นั่นก็คือ สร้างนวัตกรรมที่แตกต่างจนไม่มีใครตามทัน หรือไม่ก็ถูกกลืนกินหายไป ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ถ้าไม่มีคูเมืองที่ลึกและแข็งแกร่งพอ สตาร์ทอัพก็จะเสี่ยงมากที่จะถูกบริษัทยักษ์ใหญ่ หยิบเอาไอเดียที่ดีที่สุด ไปใส่เป็นแค่ฟีเจอร์เล็กๆ ในแพลตฟอร์มของตัวเอง การมีแค่เวทมนต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างเดียว มันไม่พอที่จะอยู่รอดในระยะยาวได้หรอกครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูครับว่า ในยุคของ AI ที่ทุกอย่างมันดูเหมือนเสกได้แบบนี้ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้สร้างอาณาจักรที่อยู่รอดได้อย่างยั่งยืน ระหว่างนักมายากลที่สร้างโชว์สุดว้าวให้เราดูได้ในชั่วข้ามคืน หรือสถาปนิกที่อาจจะไม่ได้หวือหวา แต่เป็นคนที่ค่อยๆ วางรากฐานที่มั่นคงอย่างช้าๆ แต่ยั่งยืน ก็น่าคิดนะครับ